นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่งานในวันนี้กับพิธีเปิด IBM Center of Excellence ศูนย์บ่มเพาะความเป็นเลิศ
ซึ่งเป็นศูนย์การเรียนรู้และบ่มเพาะธุรกิจไอทีเพื่อการเกษตรแห่งแรกในประเทศไทย Smart Solution in Agriculture และ IBM Center of Excellence จะเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับคณาจารย์ ขอขอบคุณครับ
ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์รัชตะ เชื้อวิโรจน์ท่านรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนา
ซึ่งมากกว่าครึ่ง มันสามารถมาเชื่อมโยงกับทางแม่โจ้นะครับ เลยเป็นจุดที่เริ่มจุดประกายว่า นี่มันคงจะเป็นจุดที่เราจะเป็นจุดร่วมกันนะครับ ที่จะพัฒนาในส่วนของสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับสังคม โดยเฉพาะเริ่มต้นที่สังคมของแม่โจ้ โดยมี IBM นะครับเป็นพี่เลี้ยงเป็น Excellence Center Know How ทางเทคโนโลยีเข้ามาให้เรานะครับ เป็นพี่เลี้ยงให้เราในเรื่องของ Expert ในเรื่องของความศูนย์ตัวนี้นะครับ ศูนย์ที่ทางแม่โจ้เรียกว่าเป็น Center of Smart ดึงตรงนี้ออกมาเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วพัฒนาในมิติของทางด้าน IT เข้าไปเสริมตั้งตัวมานะครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก ๆ อันหนึ่งที่เป็นเทรนด์เสิร์ชเนี่ยศูนย์ของเราทำหน้าที่เป็น Networking นะครับ Networking ให้อาจารย์ภายในมหาวิทยาลัย อาจารย์
ขึ้นในระบบของเรานะครับ ก็เป็นทำให้เราสามารถทำระบบได้มีประโยชน์มากขึ้นนะครับ Cognos BI นะครับ ซึ่งตอนนี้จะมีส่วนของ Cognos Report เราสามารถสร้าง report ขึ้นมาได้ โดยที่ในแรกเนี่ยเราใช้ Cognos ในเครื่องของเราเขียนขึ้นมานะครับมูลที่ในส่วนของที่เป็นการทำ Big Data ทำ Hadoop ครับ เราก็สามารถใช้ Engine Hadoop ที่อยู่ใน Bluemix เองได้ แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนของที่เป็น Cognitive นะครับ ที่เป็นส่วนของที่ชื่อว่าการวิเคราะห์ข้อความนะครับ อย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ย เราจะเช่นเราสมมติว่าเรามีหนังสือเกี่ยวกับหนังสือมูลว่าข้อมูลนี้สื่อความหมายอะไร เพราะว่าคำคำนึงเนี่ยอาจจะตีความได้หลายอย่าง Bluemix ไอตัว Watson เนี่ยก็จะตี context ออกมาว่าคำคำนี้มีความหมายอะไรถ้าการเชื่อมยาเราก็เอา database เกี่ยวกับเรื่องยาแต่ละประเภทเลยว่ายาแต่ละประเภทมีใช้ยังไงอะไรยังไงบ้างหลังจากนั้นเราสามารถให้ user เนี่ยพิมพ์คำถามได้เลยว่ายาประเภทครับสำหรับเว็บที่ใช้ resource ไม่เยอะไม่เกินโควต้าเนี่ยเราจะมี free tier ให้เราสามารถเข้ามาใช้งานได้ฟรี 100%ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ตัวที่เป็น ตัวเบราว์เซอร์ที่เป็นตัว Eclipse Online นะครับ แล้วใช้งานผู้ใช้ก็สามารถใช้งานผ่านที่เป็นส่วนของหน้า web app ตัวใน Bluemix เองเนี่ยก็จะรันอยู่บนตัว Data Center ที่เป็น Soft Layer นะครับ ซึ่งใน Soft Layer ตัวนี้ก็จะมีระบบ ที่เป็นส่วนของตัว Bluemix เนี่ยรันที่ของ VM Pool ดังนั้นเวลาเป็น 1 VM เนี่ยเวลาเราใช้งานเราก็ต้องลง OS ลงอะไรมี OS ของตัวเอง ในขณะที่ถ้าเป็นลักษณะของ Bluemix Bluemix จะมองในเราเรียกว่าเป็นแค่คอนเทนเนอร์
เรื่องของการศึกษาที่เอาไอทีมาร่วมกับเกษตรจะมีบ้าง ก็จะเน้นไปในส่วนของการทำในส่วนของฮาร์ดแวร์